เจ้าหน้าที่ล็อกล้อนะครับท่านจะต้องเสียค่าปรับนะครับได้ของท่านด่วน
โอ้ เวอร์ลงไป ก็กินก๋วยเตี๋ยวมันกะ โอ้ กลางวันวันที่ 10นะฮะ เวลา 2:56 น.นะครับตอนนี้ ฮะ เนี่ยมา ก็จบแล้วไม่ทัน <laughs> มาแล้วมาแล้ว ซอยเซน หมู่บ้านชาติพันธุ์ ไทยใหญ่นะครับ ข้างนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านชาติพันธุ์ไทยเขินนะครับ มีของ อาหารหลากหลายเมนูครับผมเชิญชวน มารับประทานกันได้ครับ อ้าว กินข้าวซอยมา ไม่เอานี่ โอเคเอาเข้าคลิปหน่อย <laughs> เดีย รอพม่า เรากินได้เพชรโต้กับเขามา ไม่ขอย้ำพอวะ ลองดูอ่ะ <laughs> อันนี้อ๋อไส้อั่วก็มีเนาะ ไส้อั่ว
ไปแล้วพวกเราไปซื้อน้ำ
ไป
เอาไปซื้อน้ำแล้วก็ปิ้งอะไรนะ
<laughs> ไทยใหญ่ กลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเขินไทยเขิน <laughs> โอ้บรรยากาศดีดีว่ะ น้อยเด็กน้อย แค่หม้อแกงหน่อยตัวหน่อย
กล่องละ60 บาทครับสองกล่องร้อย
สองกล่องร้อย
ครับ
อันนี้เป็นทอด
อ๋อ
เอาสองกล่อง
อันนี้เขาเรียกขนมอะไรครับ
กุ้ยช่ายครับ
อ๋อมาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเป็นของเราเป็นกุ้ยช่ายตลาดพลูครับผม
อ๋อ
เอานี่รวมในกล่องนึงแล้วก็ นี่ ไม่ใช่
เจอแล้ว เราอุดหนุนไปแล้วนะครับ
เนี่ยนะ มันก็กิน เดี๋ยวพร ว่าชาจาเรา อย่างนั้นไปเอาฟังเนี่ย
เอาปีไฟอ้าวสวัสดีครับ ครับผม
อะไรกับต้นปอแล้วกันแมวเนี่ยอะไรต้นปอเลย จุงมือมันลูก
นี่เรามาเที่ยวชาติพันธุ์นะครั้งที่ 9 นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 11 ธันวาคม 2566 นะครับ เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวงานได้นะครับ งานมหัศจรรย์ชาติพันธุ์แม่สายนะครับ ตอนนี้ประมาณ 3:34 นาทีนะ ก็มีคนคึกคักนะฮะ ซื้อ ก็อร่อยนะ ซื้อแล้ววันนั้นเนี่ย เออ ไปอ่ะ กลับเนาะ
ไปซื้อเจล่างขนมซื้อหลาน
เออ โอเค ไป เนี่ยสินค้าเรา ตัวซื้อน้ำมันเหรอ <laughs> สินค้าเรา ตัว 13 หมูป่า เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยโค้ชเอกอะ โค้ชเอก เจอโค้ชเอกกับ ท่านนายกแม่สายนะครับ ถ่ายรูป เดี๋ยวนะ ขออีกรูปหนึ่ง โอเค นี่ร้านเฮาเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล จำหน้าได้ก่อ แล้วนั่นไปไหน
ลาวอะ
ไปลาวอะ
ลาวเฮ็ดการ
เฮ็ดการนะ อ๋อ สบายดีก่ะ อันนี้หลานสาว ไป ลุก หนุ่มสามวัน โอเค เดี๋ยวเย็นๆ เจอกันนะครับผม สวัสดีครับผม